บางครั้งสิ่งที่ผูกพันคนสองคนไว้ไม่ใช่คำพูด แต่คือคำสาบาน มันคือสิ่งที่เราให้กันด้วยหัวใจ และไม่เคยคิดจะผิดคำพูด จนกว่าจะถึงวันที่อีกฝ่ายตายไป แต่ถ้าใครสักคนลืมคำสัญญานั้น และเดินต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วิญญาณที่ยังจำอาจไม่ยอมให้เรื่องนั้นจบลงง่ายๆ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ชายคนหนึ่งชื่อภูริ และเพื่อนสนิทของเขาชื่อธันวา ทั้งคู่รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม เป็นเพื่อนแท้ที่ผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน คืนหนึ่งในฤดูฝน ทั้งสองกลับจากงานเลี้ยง รถของพวกเขาเสียหลักตกลงข้างทางบนถนนสายเปลี่ยว ธันวาบาดเจ็บหนัก ขณะที่ภูริเองเกือบเอาชีวิตไม่รอด ก่อนหมดสติธันวาจับมือเพื่อนไว้แน่น พูดด้วยเสียงแผ่วเบา ถ้าฉันไม่รอด สัญญานะ ว่าจะทำตามสิ่งที่เราตั้งใจไว้ ภูริพยักหน้ารับ โดยไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เขาสัญญาในคืนนั้น จะเป็นพันธะที่ตามหลอกหลอนไปจนวันตาย หลังงานศพผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ ภูริเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างในยามค่ำคืน เสียงกระซิบเบาๆข้างหู อย่าลืมคำสาบานของเรา คืนนี้สถานีผีจะพาคุณไปฟังเรื่องราวของคำสาบานก่อนตาย คำสัญญาที่ไม่เคยถูกลืม แม้ผู้พูดจะอยู่ในอีกโลกหนึ่งแล้ว หลังงานศพของธันวาผ่านไปราว1 สัปดาห์ เชียงใหม่ในช่วงนั้นมีฝนตกแทบทุกวัน เสียงฝนที่เคยฟังแล้วสงบ กลับกลายเป็นเสียงที่ภูริรู้สึกไม่อยากได้ยิน ทุกครั้งที่สายฝนตก เขาจะได้กลิ่นดินชื้นๆ คล้ายกับคืนที่เกิดอุบัติเหตุ และทุกครั้งภาพคืนนั้นก็ย้อนกลับมาในหัวอีกครั้ง เสียงเหล็กเสียดสี เสียงกระจกแตก เสียงหายใจหนักของเพื่อน และคำพูดสุดท้ายที่ดังชัดในหัว สัญญานะว่าจะทำตามสิ่งที่เราตั้งใจไว้ หลังจากวันนั้นภูริพยายามกลับไปใช้ชีวิตปกติ เขาทำงานประจำในบริษัทออกแบบกราฟิกในตัวเมือง แต่ในใจเหมือนมีบางอย่างขาดหาย โต๊ะทำงานข้างๆ ที่เคยเป็นของธันวา ตอนนี้ว่างเปล่า เพื่อนร่วมงานบางคนเอากระถางต้นไม้เล็กๆมาวางไว้ แต่ทุกครั้งที่ภูริเหลือบไปมอง เขากลับเห็นเงาใครบางคน เหมือนยังนั่งอยู่ตรงนั้น คืนหนึ่ง หลังเลิกงาน ภูริขับรถกลับคอนโดตามทางเดิมที่เคยขับกับธันวา ฝนตกพรำๆ ถนนลื่น และไฟถนนส่องเป็นแสงเหลืองมัว ขณะขับผ่านโค้งหนึ่ง เขาเผลอเหลือบตามองกระจกมองหลัง แล้วหัวใจแทบหยุดเต้น มีคนนั่งอยู่เบาะหลัง เป็นเพียงเงาดำๆ แต่แน่ชัดว่าเป็นรูปร่างของคน ภูริรีบหันกลับไปมอง แต่เบาะว่างเปล่า เขาหยุดรถทันที หายใจหอบ มือสั่น บอกตัวเองว่าเหนื่อยเกินไปจึงตาฝาด แต่ก่อนจะขับต่อ เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นในรถ เสียงฝนยังคงตก แต่เสียงนั้นดังแทรกขึ้นมาชัดเจน เสียงผู้ชายที่คุ้นเคย เสียงของธันวา อย่าลืม สัญญาของเรา ภูรินิ่ง เหงื่อเย็นไหลทั่วแผ่นหลัง เขามองกระจกอีกครั้ง และเห็นภาพบางอย่าง ฉายแวบในกระจกหลังรถ เป็นภาพสองคนยืนอยู่ริมแม่น้ำกำลังถือกล่องบางอย่างในมือ ก่อนที่คลื่นน้ำจะซัดเข้ามากลืนภาพนั้นหายไป ในวันรุ่งขึ้น ภูริพยายามไม่คิดถึงเหตุการณ์เมื่อคืน เขาเชื่อว่าคงเป็นภาพหลอนจากความเครียด แต่ยิ่งพยายามลืม เสียงนั้นกลับยิ่งชัดเจน คืนต่อมาเขานั่งอยู่ในห้องคนเดียว ไฟในห้องกระพริบแผ่วเบา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากโต๊ะ หมายเลขที่โทรมาคือเบอร์ของธันวา ภูริมือสั่นกดรับสาย แต่ไม่มีเสียงพูด มีเพียงเสียงฝนตกกับลมหายใจเบาๆ เขาเอ่ยชื่อเพื่อนออกไป ธันวา นายใช่ไหม ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงฝนที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่เสียงหนึ่งจะกระซิบตอบกลับมา มาหาฉันสิ แล้วสายก็ตัดไปทันที ภูรินั่งนิ่งอยู่นาน หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอก เขาเปิดโทรศัพท์ดูอีกครั้ง แต่ไม่มีสายที่บันทึกไว้ในประวัติการโทร คืนนั้นเขาฝัน ในฝันเขาเดินอยู่บนถนนสายเดิมที่เกิดอุบัติเหตุ ฝนตกหนักและมีเงาคนยืนอยู่กลางถนน เป็นธันวาในชุดที่ใส่ในวันตาย เลือดไหลจากหน้าผาก แต่เขายิ้ม ยิ้มแบบที่เคยทำเสมอ ธันวายื่นมือมาหา แล้วพูดเพียงประโยคเดียว สัญญายังจำได้ไหม ภูริสะดุ้งตื่นตอนตี 3เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีเบอร์แสดง มีเพียงข้อความเดียวที่ปรากฏบนหน้าจอ อย่าผิดคำสาบาน เสียงฟ้าร้องดังขึ้นพร้อมกันพอดี ไฟในห้องดับลงทันที และในความมืดนั้น ภูริได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างนอกประตูห้อง ก้าวช้า หนักแน่นทีละก้าว เสียงหยุดตรงหน้าห้องของเขา แล้วมีเสียงเคาะ3 ครั้ง เช้าวันต่อมา ภูรินนั่งนิ่งอยู่ในห้อง ทั้งคืนเขาไม่ได้นอนแม้แต่นาทีเดียว หลังเสียงเคาะประตูเงียบลง เขาไม่กล้าแม้แต่จะลุกไปเปิด จนกระทั่งแสงอาทิตย์หลอดเข้ามาทางหน้าต่าง เขาจึงกล้าเดินไปดู หน้าประตูห้องไม่มีใคร มีเพียงกล่องไม้เล็กๆ วางอยู่ตรงหน้า กล่องนั้นเก่ามาก เปียกน้ำจนไม้บวม บนฝากล่องเขียนชื่อของเขาไว้ ภูริ ด้วยลายมือที่คุ้นเคย ลายมือของธันวา หัวใจของเขาเต้นแรง เขายกกล่องเข้ามาในห้อง เปิดออกอย่างช้าๆ ข้างในมีเพียงสิ่งของ3 อย่าง รูปถ่ายขาวดำเก่าหนึ่งใบ แหวนเงินวงหนึ่ง และกระดาษที่พับไว้แน่น รูปถ่ายนั้นเป็นภาพเขากับธันวา ยืนอยู่หน้าร้านกาแฟเก่าในเมือง ด้านหลังเขียนไว้ว่า สัญญาไว้ที่นี่จำได้ไหม เขาค่อยๆคลี่กระดาษออก ในนั้นมีเพียงประโยคเดียว เขียนด้วยหมึกซีดๆอย่าทิ้งมันไว้เหมือนที่ทิ้งฉัน มือของเขาสั่น ภาพในหัวเริ่มย้อนกลับมาเป็นฉากๆ วันหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน เขาและธันวาเคยนั่งคุยกันในร้านกาแฟเก่าแห่งนั้น ทั้งคู่เคยสาบานต่อกันว่า ถ้าใครสักคนไปก่อน อีกคนจะทำตามความฝันแทน เปิดสตูดิโอถ่ายภาพเล็กๆ ที่ชื่อว่า Dream Frame ชื่อที่ทั้งสองคิดไว้ตั้งแต่สมัยเรียน แต่หลังจากธันวาตาย ภูริไม่เคยทำตาม เขาเลือกทำงานบริษัทแทน บอกตัวเองว่าไม่มีเวลา ไม่มีแรง ไม่มีเงิน แต่ในความจริง เขาแค่ไม่อยากนึกถึงอดีต ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจคำสัญญาที่เพื่อนพูดถึงในคืนสุดท้ายนั้นคือสิ่งนี้ หัวใจของภูริปั่นป่วน เขาตัดสินใจจะไปที่ร้านกาแฟเก่าในรูปนั้นอีกครั้ง เพื่อดูว่ายังเหลืออะไรอยู่หรือไม่ ร้านกาแฟอยู่ในซอยเล็กๆ ริมแม่น้ำปิง เมื่อเขาไปถึงมันถูกปิดไปนานหลายปีแล้ว ป้ายร้านหลุดลอก สีซีดจนแทบอ่านไม่ออก แต่ที่หน้าร้านยังมีรอยสาบานเล็กๆ ที่เขาเคยขีดไว้บนโต๊ะไม้ คำว่า Dream Frame ยังอยู่จางๆ บนพื้นไม้ผุ ภูริยกกล้องขึ้นถ่ายภาพ แต่ทันทีที่กดชัตเตอร์ เสียงกล้องดังแปลกไป ภาพที่ปรากฏในจอไม่ใช่ร้านร้าง แต่เป็นภาพของร้านกาแฟในวันที่ยังเปิดอยู่ ในภาพมีคนสองคนยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ หนึ่งในนั้นคือเขาเอง อีกคนคือธันวากำลังยิ้ม ภาพนั้นค้างอยู่เพียงไม่กี่วินาที ก่อนจะดับวูบหายไป หน้าจอกล้องกลายเป็นสีดำสนิท ภูรินิ่งค้าง มือเย็นเฉียบ แล้วอยู่ๆ เสียงเพลงเบาๆ ก็ดังขึ้นจากในร้าน เป็นเพลงเก่า เพลงเดียวกับที่ร้านเคยเปิดในวันที่ทั้งคู่มานั่ง เพื่อนตายไม่หายไปไหน ถ้าใจยังจำ ประตูร้านค่อยๆเปิดออกเอง แม้ไม่มีใครอยู่ข้างใน ภูริยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินเข้าไป กลิ่นกาแฟอ่อนๆลอยมาแตะจมูก ภายในร้านเฟอร์นิเจอร์ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ไม่มีฝุ่น ไม่ร่องรอยเวลา เหมือนเวลาหยุดอยู่ตรงนั้น เขามองไปที่มุมเดิม โต๊ะที่พวกเขาเคยนั่ง บนโต๊ะมีแก้วกาแฟสองใบ ไอน้ำยังลอยขึ้นบางๆ และเสียงคุ้นเคยดังขึ้นเบาๆข้างหู ฉันยังรอนายอยู่ ที่นี่ ภูริค่อยๆหันไป และเห็นธันวา ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ รอยยิ้มเดิม แต่ดวงตาไม่มีแววชีวิต รอยยิ้มของธันวายังคงเหมือนเดิม แต่แววตาที่มองกลับมา ไม่ใช่ของเพื่อนที่เขาจำได้ ภูริพูดเสียงเบา ร่างกายสั่นจนแทบยืนไม่ไหว ธันวา นี่นายจริงๆเหรอ ชายหนุ่มอีกคนไม่ตอบ เพียงพยักหน้าช้าๆ แล้วยื่นมือไปชี้ที่มุมร้าน ภูริหันไปตามสายตา เห็นกล่องไม้เล็กๆ อีกกล่องหนึ่งว่างอยู่บนชั้น กล่องนั้นเหมือนกับกล่องที่เขาเจอหน้าประตูห้องเมื่อวันก่อน แต่บนฝากล่องเขียนว่า ให้คนที่ทำผิดคำสาบาน มือของภูริสั่น เขาเดินเข้าไปใกล้ชั้นวาง แต่เมื่อจะหยิบกล่อง เสียงธันวาดังขึ้นเบาๆ อย่าเปิดตอนนี้ นายยังไม่พร้อม ภูริหยุดนิ่ง เสียงนั้นไม่ดังมาก แต่ชัดเจนในหัว เหมือนธันวาไม่ได้พูดด้วยปาก แต่พูดจากข้างใน นายจำได้ไหมว่าเราสัญญาอะไรไว้ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ภูริพยักหน้า เราจะเปิดสตูดิโอด้วยกัน Dream Frame ธันวายิ้มบางๆ ดี ถ้านายยังจำได้ก็ทำให้มันเป็นจริง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ทันใดนั้น เสียงระฆังลมดังขึ้นที่หน้าร้าน แม้ไม่มีลมพัด กลิ่นกาแฟหอมเข้มค่อยๆจางหายไป และเมื่อภูริกระพริบตา ทุกอย่างรอบตัวกลับกลายเป็นร้านร้างเหมือนเดิม โต๊ะถูกปกคลุมด้วยฝุ่น แก้วกาแฟที่เห็นเมื่อครู่แห้งกรัง บนพื้นมีเศษกระดาษหนึ่งใบตกอยู่ เขาหยิบขึ้นมา ในนั้นเขียนด้วยลายมือของธันวา Dream Frame อยู่ได้ด้วยความฝัน แต่ความฝันต้องมีชีวิตจริงมารดน้ำ ภูริกำกระดาษแน่น หัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกหลายๆ เขาออกจากร้านด้วยความตั้งใจบางอย่างในใจ วันต่อมาเขาลาออกจากงาน กลับไปที่โกดังเก่าของพ่อซึ่งไม่ได้ใช้มานาน ที่นั่นเขาเริ่มจัดพื้นที่ทำความสะอาด เตรียมเปิดสตูดิโอเล็กๆ ที่เขาและธันวาเคยฝันไว้ ทุกคืนขณะที่ทำงาน เขามักได้กลิ่นกาแฟหอมอ่อนๆลอยมา บางครั้งได้ยินเสียงฝีเท้าช้าๆเดินอยู่ด้านหลัง แต่เขาไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเขารู้ว่าเพื่อนยังอยู่ อยู่เพื่อดูว่าเขาจะรักษาคำสาบานได้ไหม 2 เดือนผ่านไป Dream Frame เปิดให้บริการวันแรก ลูกค้าคนแรกที่เข้ามาคือหญิงสาวคนหนึ่ง เธอยื่นภาพถ่ายเก่าให้ดูแล้วถามว่า คุณช่วยซ่อมรูปนี้ได้ไหมคะ ภาพนั้นคือภาพชายหนุ่มสองคนยืนคู่กัน และหนึ่งในนั้นคือธันวา ภูริชะงับ เงยหน้าขึ้นมองหญิงสาว เธอยิ้มบางๆ ก่อนพูดว่า ฉันเป็นน้องสาวของพี่ธันวา ขอบคุณที่รักษาสัญญาให้เขา ภูริพูดไม่ออก มือสั่นเล็กน้อย เขารับรูปนั้นมาอย่างเบามือ คืนนั้นหลังปิดร้าน เขาวางรูปของธันวาไว้บนโต๊ะ มองดูรอยยิ้มในภาพนั้นนานหลายนาที แล้วเอ่ยเบาๆว่า นายเห็นไหม เราทำได้แล้ว เสียงลมพัดเบาๆผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง ระฆังลมหน้าร้านดังขึ้นหนึ่งครั้ง กลิ่นกาแฟหอมอ่อนๆลอยเข้ามาแตะจมูก และเมื่อกระจกตรงหน้า เงาของภูริสะท้อนพร้อมกับเงาอีกคนที่ยืนอยู่ข้างๆ ธันวายิ้มให้เขา ก่อนจะค่อยๆจางหายไปพร้อมแสงไฟในร้าน ภูริยืนนิ่งอยู่นาน เขารู้ว่าคำสาบานนั้นสิ้นสุดแล้ว แต่ในใจกลับได้ยินเสียงแผ่วเบาจากที่ไหนสักแห่ง ขอบใจนะเพื่อน หลายสัปดาห์หลังเปิดร้าน Dream Frame ชีวิตของภูริเริ่มกลับมามีแสงอีกครั้ง ลูกค้าเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆ บางคนเอาภาพถ่ายเก่ามาซ่อม บางคนมาขอให้ถ่ายรูปใหม่สำหรับครอบครัว แต่ไม่ว่าภาพไหน เขาก็มักจะนึกถึงธันวา ทุกครั้งที่ถือกล้อง เขาจะได้ยินเสียงเพื่อนกระซิบในใจ อย่าลืมมองให้ลึกกว่าภาพ คืนหนึ่ง หลังปิดร้าน ภูรินั่งดูรูปถ่ายของลูกค้าคนหนึ่ง หญิงสาววัยกลางคนที่ขอให้เขาซ่อมภาพเก่า ภาพนั้นถ่ายคู่กับชายหนุ่มสวมเสื้อเชิ้ตลายสกอต หน้าคล้ายธันวาอย่างประหลาด เขาเพ่งมองรูปนั้นอยู่นาน แต่แล้วสิ่งที่เห็นกลับทำให้หัวใจเย็นวาบ ตรงมุมล่างของภาพมีเงาเบลอๆ เหมือนคนอีกคนยืนอยู่ เงานั้นคือเงาของเขาเอง ทั้งที่ภาพนั้นถูกถ่ายเมื่อเกือบ10 ปีก่อน เขาขยายภาพในคอมพิวเตอร์ แต่ยิ่งขยายความผิดปกติก็ยิ่งชัด ในเงานั้นเขาไม่ได้ยืนเฉยๆ แต่ยื่นมือไปแตะไหล่ของธันวา เหมือนคนที่พยายามปลอบ หัวใจของภูริเต้นแรง เขาเรียบเปิดดูรูปอื่นๆที่ถ่ายไว้ในร้านช่วงนี้ และสิ่งที่เห็นทำให้ขนลุกไปทั้งตัว ในภาพถ่ายทุกชุด มีเงาของธันวาปรากฏอยู่เสมอ บางครั้งในกระจกหลังร้าน บางครั้งสะท้อนในแก้วกาแฟของลูกค้า หรือแม้แต่ในเงาของเขาเอง เหมือนเพื่อนของเขายังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย คืนนั้นเขาแทบไม่ได้นอน ภาพเหล่านั้นวนอยู่ในหัวไม่หยุด เขาเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆในร้าน เสียงกล้องที่ถูกกดถ่ายเองโดยไม่มีใครจับ เมื่อเขาเปิดกล้องดู ภาพสุดท้ายในนั้นคือโต๊ะที่เขาเคยนั่งกับธันวา แต่ในภาพมีคนสองคนยืนอยู่ตรงนั้น เขาและธันวา แต่ใบหน้าของทั้งคู่ไม่มีแววชีวิต ในตอนนั้นเองเสียงของธันวาดังขึ้นจากข้างหลัง นายคิดว่าทำตามคำสาบานแล้วมันจบเหรอภูริ ภูริค่อยๆหันกลับไป เห็นเพื่อนยืนอยู่กลางร้านในสภาพเปียกโชก ร่างของธันวาเริ่มซีดจนเห็นเป็นเงา ฉันไม่ได้อยากให้นายเปิดร้าน ฉันอยากให้นายอยู่กับฉันเหมือนตอนนั้น เสียงนั้นเย็นจนเลือดในกายชะงัก นายทิ้งฉันไว้คนเดียวในคืนนั้นจำได้ไหม นายหนีออกมาจากรถแล้วปล่อยให้ฉันตายอยู่ตรงนั้น คำพูดนั้นแทงลึก ภาพในหัวของภูริเริ่มสั่นไหว เขาเริ่มจำได้ทีละนิด คืนที่เกิดอุบัติเหตุ ไม่ใช่เพราะรถลื่นไถลจากฝนตก แต่เป็นเพราะเขาเป็นคนหักพวงมาลัยหนีรถที่สวนมา โดยรู้ว่าธันวานั่งอยู่ฝั่งนั้น และหลังจากรถตกข้างทาง เขาไม่ได้ช่วยเพื่อนออกมา เพราะกลัว กลัวระเบิด เขาวิ่งหนีออกมาก่อน ธันวาร้องขอให้ช่วย แต่เสียงนั้นเขาไม่หันกลับไปฟัง ตอนนี้ภูริเริ่มร้องไห้ ฉันขอโทษ ธันวาเดินเข้ามาใกล้ เสียงน้ำหยดจากเสื้อดังเป็นจังหวะ ขอโทษมันไม่พอหรอกภูริ คำสาบานของเรายังไม่เสร็จ ธันวาเอื้อมมือมาจับไหล่เพื่อน สัมผัสเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง ไฟในร้านเริ่มดับลงทีละดวง กล้องทุกตัวในร้านเริ่มทำงานเอง เสียงชัตเตอร์ดังต่อเนื่องเหมือนหัวเราะเบาๆ และภาพสุดท้ายก่อนทุกอย่างจะมืดสนิท คือเงาของคนสองคน ยืนอยู่ในกระจกหลังเคาน์เตอร์ เงาของพวกเขาซ้อนทับกันจนแยกไม่ออก รุ่งเช้า ร้าน Dream Frame เงียบสนิท ประตูหน้าร้านเปิดแง้มไว้ครึ่งหนึ่ง กลิ่นกาแฟค้างอยู่ในอากาศเหมือนเมื่อคืนมีใครชงทิ้งไว้ เจ้าของร้านข้างๆ เห็นว่าประตูเปิดจึงเดินเข้ามาดู แต่ภายในร้านไม่มีใครอยู่ บนโต๊ะมีรูปถ่ายหลายใบกระจายเต็มพื้น รูปทั้งหมดคือภาพของภูริและธันวา ยืนอยู่ในร้าน ในทุกมุม ทุกมุมมอง แต่แปลกตรงที่ทั้งสองคนในภาพไม่มีเงาเลยสักรูป กล้องถ่ายรูปบนเคาน์เตอร์ยังเปิดอยู่ มีไฟกระพริบแสดงว่าเพิ่งถูกใช้งานไม่นาน เมื่อเจ้าของร้านลองเปิดดูในเครื่อง ภาพสุดท้ายในนั้นคือภาพขาวดำหนึ่งใบ ในภาพคือร้าน Dream Frame ในมุมกว้าง แสงไฟจากหน้าร้านส่องสลัว ตรงกลางมีคนสองคนยืนอยู่เคียงกัน หนึ่งในนั้นคือภูริ อีกคนคือธันวา ทั้งคู่ยิ้มให้กล้อง ยืนอยู่ใต้ป้ายไม้ที่เขียนว่า Dream Frame แต่ตัวหนังสือคำว่าเฟรมนั้น มีรอยเลือดจางๆ พาดผ่านจนอ่านแทบไม่ออก หลังจากวันนั้นร้าน Dream Frame ก็ไม่เคยเปิดอีกเลย ป้ายหน้าร้านถูกปล่อยให้ลอกตามกาลเวลา มีคนบอกว่าในบางคืนจะเห็นไฟในร้านเปิดขึ้นเอง มีเงาคนยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์สองคน ยืนหันหน้าเข้าหากล้อง เหมือนกำลังรอให้ใครสักคนกดชัตเตอร์ และบางครั้งตอนที่ลมพัดผ่านหน้าร้าน จะได้ยินเสียงแผ่วๆ คล้ายเสียงผู้ชายพูดเบาๆว่า เพื่อนเราอยู่ด้วยกันแล้วนะ เสียงนั้นจะตามด้วยเสียงชัตเตอร์หนึ่งครั้ง ก่อนที่ทุกอย่างจะกลับสู่ความเงียบ เหลือเพียงภาพของร้านเก่าๆ ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ทุกวันนี้คนในละแวกนั้นยังพูดกันเสมอว่า ถ้าใครเดินผ่านร้าน Dream Frame ในคืนฝนตก อย่ามองเข้าไปในกระจกหลังเคาน์เตอร์เด็ดขาด เพราะบางทีคุณอาจเห็นภาพของตัวเอง ยืนอยู่ข้างใครอีกคน ที่ยิ้มให้ทั้งที่ไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้นคำสาบานก่อนตาย บางครั้งไม่ได้ผูกไว้ด้วยคำพูด แต่มันผูกไว้ด้วยความผิดที่ไม่มีวันปลดออกได้เลย